ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 87 หนทางของจอมวายร้ายเริ่มต้นแล้ว ครั้นอาทิตย์อัสดงลู่อี้ก็ย้ายโต๊ะไปยังลานบ้าน แต่ละคนในครอบครัวต่างถือจานอาหารของตน กลิ่นหอมของอาหารลอยโชยจนทำให้ท้องของพวกเขาร้องโครกคราก ฝีมือการทำอาหารของท่านพี่ดีขึ้นเรื่อยๆอีกไม่นานคงเปิดร้านอาหารได้ มู่เจิ้งหานจ้องมองปลาทอดสีเหลืองทองเบื้องหน้าไหนจะไข่ม้วนผัดพริกหยวกผัดผักและแกงเนื้อ เขารู้สึกได้ว่าช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตคือช่วงเวลาแห่งการเพลิดเพลินกับอาหารรสเลิศ ปากหวานจริงเชียวเอาไว้วันหลังข้าจะทำให้กินอีก มู่ซือวิเดินออกมาพร้อมกับซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวาน เอาล่ะทุกคนนั่งลงทานข้าวกันเถอะ ถงซื่อยังดูละอายใจอยู่บ้างมู่ซือวี่จึงนั่งลงเคียงข้างอีกฝ่ายเพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่ทำให้นางสบายใจ ท่านพี่ขอบคุณสำหรับวันนี้ข้าขึ้นไปหาฟืนบนภูเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านถ้าไม่ใช่เพราะท่าน ป่านนี้ท่านแม่ต้องสับสนจนตัดสินใจผิดพลาดแน่ เจ้าคิดผิดแล้วครั้งนี้ท่านแม่ไม่สับสนสักนิด นางจำสิ่งที่เจ้าย้ำได้เสมอไม่ยอมให้พวกเขาก้าวขาเข้าบ้านเลย มู่ซือวิปกป้องถงซื่อพยายามให้กำลังใจผู้เป็นแม่ ถงซื่อเป็นคนหูเบา มักจะยอมแพ้อย่างง่ายดายหากได้รับกำลังใจบ่อยๆก็อาจจะใจแข็งยิ่งขึ้น จริงหรือมู่เจิ้งหานมองถงซื่อด้วยความสงสัย ถงซื่อบีบมือของตนข้าจำในสิ่งที่เจ้าพูดได้ขึ้นใจ ก็เลยไม่ยอมให้พวกเขาเข้าบ้าน แต่หากมู่ซือวี่ไม่ปรากฏตัวขึ้นทันเวลานางก็คงทำอะไรพวกเขาไม่ได้นับว่าโชคดีแล้ว จริงสิ เจ้าบอกว่ามีอะไรจะพูดไม่ใช่หรือมู่ซือวี่จ้องมองลู่อี้ตอนนี้ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วพูดเลยเถอะ ลู่อี้มองทุกคนตรงหน้าพลางกล่าวว่าวันนี้ข้าเดินทางเข้าเมืองหางานทำได้เป็นเสมียนในศาลาว่าการเงินเดือน5ตำลึงเงิน5ตำลึงเงินมีมูลค่าสูงมากในสมัยโบราณพนักงานรับจ้างโดยทั่วไปได้เงินเดือนเพียงไม่กี่อีแปดนอกจากนี้การทำงานเป็นเสมียนในหน่วยงานของรัฐก็เทียบเท่ากับข้าราชการซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะสามารถทำได้ ท่านพี่นี่น่าชื่นชมจริงๆลู่เสียนนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยด้วยความดีใจนับเป็นเรื่องดีที่พี่ชายของข้าไม่ต้องออกไปล่าสัตว์บนภูเขาอีกต่อไป หากท่านทำงานเป็นเสมียนท่านก็จะได้รับการยกย่องให้เป็นข้าราชการ มู่ซือวิจ้องมองลู่อี้ด้วยแววตาแห่งความสับสน แม้ว่านี่ถือเป็นข่าวดีสำหรับผู้อื่น แต่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับนาง ตามนิยายต้นฉบับลู่อี้ได้กลายเป็นเสมียนก็จริงแต่ชีวิตของเขานั้นไม่ดีนักราวกับกำลังเดินเข้าไปในหุบเหวลึกทีละก้าวไม่สามารถล่าถอยออกมาได้อีก ทุกคนต่างตื่นเต้นดีใจแน่นอนว่าหากนางบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดคงจะไม่มีผู้ใดยอมเชื่อฟังอีกทั้งคงคิดว่านางเป็นหญิงโง่เขลาไร้ปัญญา ลู่อี้สังเกตเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับมู่ซือวี่จึงเอ่ยถามทันที เจ้าไม่ดีใจหรือ ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองไปยังมู่ซือวี่ เหตุใดจึงไม่ดีใจเล่า ลู่เซียนเอ่ยถาม5 ตำลึงเงินไม่ใช่น้อยๆทำงานเช่นนี้อาจได้เงินใต้โต๊ะ รายได้สีเทาย่อมสูงกว่าเงินเดือนนี่ถือเป็นเรื่องดี มู่ซือวี่เผยรอยยิ้ม ถือเป็นเรื่องดีสิ ดูเถิด ทุกคนต่างคิดว่านี่คือโชคดีที่เบื้องบนประทานให้หากนางบอกว่าไม่ดีใจหรือไม่เห็นด้วย ทุกคนคงจะเข้าใจผิดแน่นอน ข้าจะกลับมาทุกวัน ลู่อี้กล่าวพลางกระแอมไอ มู่ซืออวี่กระพริบตา อ้อ หมายความว่าอย่างไร เขาคิดว่านางไม่เต็มใจจะแยกทางกับเขาหรือ เอาเถอะ ไม่จำเป็นต้องเอ่ยอะไรหรอกพูดไปคนก็สงสัยเปล่า ฮ่าฮ่าหน้าที่ของเจ้าล่ะ มู่ซือวี่แซงถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น เสมียนมีหลายประเภท งานของข้าคือการคัดลอกบันทึกคดีความรวมถึงจัดเตรียมและจัดเก็บเนื้อหาของบางคดี โอ้ ดูเหมือนครั้งนี้จะต่างไปจากนิยายต้นฉบับ ในต้นฉบับแม้เขาจะเป็นเสมียนแต่ก็อยู่ในฝ่ายราชทัณฑ์เขาออกไปพร้อมกับเสมียนหลายคนเพื่อสืบสวนคดีเป็นครั้งคราวก่อนจะถูกลากลงสู่หุบเหว ยังมีเหล้าเหลืออยู่หรือเปล่า วันนี้ถือเป็นวันที่น่ายินดี เรามาดื่มฉลองกันสักหน่อยดีเถอะ ลู่เซวินเอ่ยถาม เมื่อวานข้าดื่มไปหมดแล้ว มู่ซือวี่กล่าว วันนี้ข้าไม่ได้เดินทางเข้าเมืองก็เลยไม่ได้ซื้อมาเพิ่ม ขี้งก ลู่เซียนพึมพำหลังจากรับประทานอาหารถงซื่อก็เก็บภาชนะทั้งหมดเพื่อนำไปล้างมู่ซือวี่เห็นว่าไม่ใช่งานหนักหนาอะไรนักจึงปล่อยให้ผู้เป็นแม่ลงมือทำส่วนนางไปซ่อมเก้าอี้ที่ผุพังในขณะที่ยังมีแสงสว่างอยู่ ลู่อี้เดินออกมาจากห้องน้ำหลังชำระร่างกายเมื่อเห็นผู้เป็นภรรยากำลังซ่อมแซมเก้าอี้หักเขาก็มายืนอยู่ที่ด้านหลังนาง วันนี้เจ้ามีอะไรจะพูดหรือไม่ มู่ซือวี่หยุดซ่อมแซมเก้าอี้พลางเงยหน้าขึ้นมองเขาไม่มี มีสิ ลู่อี้กล่าวอย่างแผ่วเบา เจ้าหนีสายตาของข้าไม่ได้หรอก พรุ่งนี้ข้าจำเป็นต้องเดินทางเข้าเมืองแต่เช้า หากจะพูดก็พูดเสียตอนนี้ ใช่ ข้ามีอะไรจะพูด มู่ซือวี่ยืนขึ้น ข้าได้ยินผู้คนต่างเล่าขานกันว่ามีเสมียนหลายคนในศาลาว่าการพวกเขาเหล่านั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในตำแหน่งต่างๆ แม้เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าแต่ข้าก็เคยได้ยินผู้คนพูดถึงเสมียนเหล่านั้นว่าบางคนรับเงินใต้โต๊ะเพื่อช่วยทำเอกสารปลอมลบล้างบันทึกคดีความช่วยให้พวกผู้มั่งมีรอดพ้นจากการก่ออาชญากรรมเมื่อข้ารู้เช่นนั้นแล้ว คิดว่าข้าจะไม่ห่วงใยเจ้าหรือ หากพวกเขาลากเจ้าลงสู่หุบเหวเจ้าจะทำอย่างไรพวกเขาจะผลักไสไล่ส่งเจ้าแน่หากทุกสิ่งถูกเปิดโปง อย่าเป็นกังวลข้าไม่ทำเช่นนั้นหรอก ลู่อี้กล่าว ขอบคุณที่ห่วงใย ทุกคนในครอบครัวต่างดีใจที่เขาได้งานทำไม่มีใครนึกถึงความปลอดภัยของเขาแต่หญิงผู้นี้ ดูเหมือนว่านางจะยกย่องเขาเป็นสามีอย่างแท้จริง บรรยากาศดูคลุมเครือขึ้นมาทันที เห็นได้ชัดว่าแม้เขาจะไม่พูดสิ่งใดแต่แววตาที่ลู่อี้จ้องมองมู่ซือวี่ก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนไป เช่นนั้นข้าจะทำงานต่อเจ้าไปพักผ่อนเถิด มู่ซือวี่นั่งลงแล้วซ่อมแซมเก้าอี้ต่อไป ลู่อี้เดินไปข้างหน้าก่อนจะหยุดลงแล้วกล่าวว่าเก้าอี้ตัวนั้นข้าซ่อมแล้วอย่าเคาะ เดี๋ยวก็พังอีกหรอก มู่ซือวี่จึงหยุดมือของตนทันที ถงซื่อเดินออกมาจากห้องครัวลูกอวีแม่ขอตัวกลับก่อนพรุ่งนี้ไม่จำเป็นต้องเรียกแม่มาทานอาหารที่นี่เจิ้งหานกับแม่ทำอาหารกินเองได้เจ้าวางใจเถอะหากเรามากินข้าวบ้านเจ้าทุกวันชาวบ้านอาจซุบซิบนินทาเอาได้ ท่านแม่เหตุใดท่านจึงใส่ใจกับคำพูดของผู้อื่นนักอาหารก็เป็นอาหารฝีมือข้ากินก็กินในบ้านของข้าไม่ใช่หรือนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้พ่อของชาวอวีจะต้องเดินทางเข้าไปทำงานในเมือง จากนี้ไปจะมีเพียงข้าที่คอยช่วยเหลือข้าดูแลครอบครัวคนเป็นแม่เปรียบได้กับกระดูกสันหลังมู่ซืออวีกล่าวเว้นเสียแต่ท่านแม่ไม่อยากช่วยเหลือข้าอีกต่อไป ไม่ใช่แบบนั้นแต่จะให้ข้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร เช่นนั้นก็แปลว่าท่านยอมรับข้อตกลงท่านกับหานเอ๋ยยังต้องมากินข้าวเย็นที่บ้านของข้าอยู่มู่ซือวี่หันไปกล่าวกับลู่อี้ส่วนเจ้าต้องเดินทางไปทำงานในเมืองทุกวันเหตุใดเราถึงไม่ซื้อเกวียนไว้เล่า ตอนนี้ยังไม่จำเป็นลู่อี้ตอบข้ายังขอติดรถม้าจากร้านอาหารนางเจียงเข้าไปทำงานในเมืองได้ แม้ลู่อี้จะเดินทางเข้าไปทำงานในเมืองแล้ว มู่ซือวี่ก็ยังคงต้องรับผิดชอบกิจการของครอบครัว สำหรับมู่ซือวี่แล้วทุกอย่างไม่แตกต่างจากที่ผ่านมา กิจการของภัตตาคารเจียงซื่อได้รับผลกระทบ นางจึงต้องคิดหาวิธีอื่นอย่างเช่นขอให้มู่เจิ้งหานหาเด็กในหมู่บ้านไปจับกุ้งปลาหรือหอยในแม่น้ำเพื่อเพิ่มเมนูอาหารแปลกใหม่ให้ภัตตาคาร3 ตำลึงเงินมู่ซือวี่นับเงินดูเหมือนจะเป็นเงินจำนวนมาก แต่ก็ซื้ออะไรไม่ได้มาก ท่านแม่มีอะไรหรือเปล่าลู่จืออวินเอนกายเอ่ยถาม ข้ากำลังนับเงินมู่ซือวี่กล่าวพลางลูบศีรษะลู่จืออวินข้าไม่อาจอยู่เฉยได้ต้องริเริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วกว่าจะทำหีบได้ต้องใช้เวลาทำเงินได้ไม่มาก ข้าต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 88 นี้ไม่พ้นเนื้อเรื่องต้นฉบับณศาลาว่าการนายอำเภอฉินจ้องบันทึกคดีความในมือพลางกล่าวว่ายอดเยี่ยม ลู่อี้ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกล่าวอย่างยินดีขอบคุณขอรับ ข้าเลือกคนไม่ผิดจริงๆเพียงไม่กี่วันเจ้าก็สามารถจัดการบันทึกคดีความที่ค้างคามานานหลายปีได้ฝีมือและความสามารถของเจ้าเหมาะสมกับตำแหน่งที่ดีกว่านี้คงจะเป็นเรื่องดีไม่น้อยหากเจ้าสังกัดฝ่ายราชทัณฑ์ เจ้าจัดทำเอกสาร ดำเนินการสอบสวนเองได้หรือไม่ผู้พิพากษามองลู่อี้ด้วยสายตาชื่นชม ลู่อี้ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ลู่อี้ เจ้าต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแม้ตอนนี้จะยังไม่มีชื่อเสียงแต่เจ้าฉลาดเฉลียววันหนึ่งก็คงไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ศาลไม่ได้ไม่ดูดำดูดีผู้มีความสามารถหรอกนะ ลู่อี้ประสานมือพลางกล่าวว่าผู้ใต้บังคับบัญชาผู้นี้จะทำอย่างดีที่สุด นายอำเภอฉินจ้องไปยังลู่อี้พลางทอดถอนใจนี่แหละผู้มีพรสวรรค์แต่น่าเสียดายที่ใบหน้าของเจ้าเสียโฉมเจ้าหน้าที่ศาลไม่อาจมีใบหน้าเช่นนี้ได้ แต่หากเจ้ายอมสนับสนุนเราด้วยเงินก้อนหนึ่งเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงข้ารับประกันได้ว่าจะเป็นการแลกที่คุ้มค่า นายท่านเสียงของใครบางคนดังขึ้นจากด้านข้างเพียงคัดลอกบันทึกคดีความผู้ใดก็ย่อมทำได้เหตุใดท่านจึงชื่นชมลู่อี้นัก ลองดูแล้วเจ้าจะรู้เองนายอำเภอฉินมอบบันทึกคดีความในมือให้ชายข้างกาย เมื่อชายผู้นั้นเปิดมันออกสีหน้าของเขาก็เผยความประหลาดใจ ลู่อี้คนนี้ไม่เพียงคัดลอกบันทึกคดีความเท่านั้น แต่เขายังสามารถหาคำตอบให้กับคดีที่ยังไม่คลี่คลายได้ เขาค้นพบประเด็นที่น่าสงสัยจากคำให้การของโจทก์จำเลยและพยาน ช่างเป็นบุคคลที่น่าประหลาดใจ ลู่อี้เปลี่ยนสังกัดตามคำสั่งของนายอำเภอฉินเพียงก้าวเท้าเข้าไปในคุกเขาก็ได้กลิ่นเลือดคละคลุ้ง ฮ่าฮ่าเสมียนเช่นพวกท่านคงไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนใช่หรือไม่อย่ากลัวเลยอีกไม่นานท่านก็จะชินหัวหน้าผู้คุมเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มคนที่ท่านจะได้สอบปากคำในวันนี้ปากแข็งไม่น้อย ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยอมปริปากท่านหาวิธีอื่นแง้มปากเขาเธออย่าประมาทละ เพียเพีย หัวหน้าเรือนจำฟาดแส้ใส่ชายที่ถูกแขวนอยู่ผู้หนึ่ง ชายหนุ่มอดครวญด้วยความเจ็บปวดเลือดไหลทะลักออกมาจากบาดแผลไหลนองราวกับแอ่งน้ำอยู่บนพื้น ไม่ได้อะไรเลยพี่เฉินชายผู้นี้ยังคงไม่ยอมเอ่ยอะไร ข้าขอดูบันทึกคดีความของเขาได้หรือไม่ลู่อี้เอ่ยถาม ย่อมได้ท่านต้องอ่านมันอยู่แล้วหัวหน้าผู้คุมเฉินกล่าวเสมียนผู้ที่ทำการจดบันทึกก่อนหน้านี้ป่วยกระทันหันเขาเลยฝากเรื่องนี้ไว้กับท่าน ลู่อี้เปิดดูเนื้อหาของบันทึกคดีความเวลาผ่านไปเรื่อยๆพร้อมเสียงเลือดหยดกระทบลงพื้นภายในคุกอันเงียบงัน ผู้คุมสองสามคนหมดความอดทนพวกเขาเดินไปนั่งที่โต๊ะด้านข้างพลางงีบหลับ เมืองนี้มีคดีร้ายแรงไม่มากนัก พวกผู้คุมจึงชินกับการอยู่นิ่งในวันทำงานไม่ชินกับการจัดการคดีนานๆพอนักโทษผู้นี้ไม่ยอมเอ่ยปากพูดอะไร อีกทั้งยังถ่วงเวลาไว้ผู้คุมจึงโกรธลงโทษเขาอย่างหนัก ปล่อยเขาไปเขาไม่ใช่ฆาตกรลู่อี้ปิดบันทึกคดีความข้าจะนำบันทึกคดีความกลับบ้านแล้วจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ว่าอย่างไรนะหัวหน้าผู้คุมเฉินเอ่ยถามด้วยความงุนงงหมายความว่าอย่างไรที่บอกว่าชายผู้นี้ไม่ใช่ฆาตกรเขาไม่ใช่ฆาตกรอย่างนั้นหรือแต่หลักฐานทั้งสิ้นล้วนชี้ไปที่ตัวเขา ข้าจะบอกนายอำเภอฉินเองเฝ้าดูชายคนนี้ให้ดีก่อนอย่าเพิ่งทุบตีเขาหากยังไม่อยากให้เขาตายเพราะน้ำมือตัวเองก็พาไปหาหมอไม่เช่นนั้น ลู่อี้ทำเพียงปลายตามองชายหนุ่มที่ถูกแขวนไว้ก่อนจะหันหลังแล้วเดินจากไป พี่เฉินชายผู้นี้เป็นผู้ใดกันเราสอบปากคำมานานนับครึ่งเดือนแต่เขามาเพียงวันเดียวกลับบอกว่าชายผู้นี้ไม่ใช่ฆาตกร หัวหน้าผู้คุมเฉินกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมทำตามคำสั่งเขา นายอำเภอฉินออกคำสั่งให้เขาเป็นผู้ดูแลคดีนี้หากมีคำสั่งก็ต้องปล่อยตัว แต่เราทุบตีเขาหนักเช่นนี้ เราจะทำอย่างไรดี เราไม่ได้ทำอะไรผิด เราไม่ผิด แต่หากชายผู้นี้ไม่ใช่ฆาตกรก็ไม่อาจถูกสังหารอย่าเพิ่งกังวลอะไรพาเขาไปหาหมอก่อนจากนั้นค่อยเรียกเก็บเงินจากครอบครัวเขาต้นตระกูลของเขาได้รับการสืบทอดมา3ชั่วอายุคนแล้วไม่ใช่หรือดูเหมือนจะร่ำรวยไม่น้อย ไม่นานนักหมอก็ถูกเชิญมาตามคำสั่งของนายอำเภอฉิน ลู่อี้เดินออกมาจากศาลาว่าการพบว่ามีกลุ่มคนเดินเข้ามาหาเขา ลู่อี้ เจ้ามาทำอะไรที่นี่เฉียนจงหวินเอ่ยถามพลางจ้องมองไปยังฟางโจววี่ที่อยู่ข้างๆด้วยความสับสน ลู่อี้ถามกลับไปว่าแล้วผิดปกติตรงไหน เราต่างเป็นสหายร่วมชั้นไม่ค่อยได้พบหน้าเรามาดื่มฉลองกันดีหรือไม่ข้าจ่ายเองฟางโจวอวี่กล่าวเสียงเบา ไม่ล่ะข้าต้องขอตัวกลับบ้านก่อนลู่อี้กล่าวพลางเตรียมจะจากไปแต่กลับถูกถังหมิงชงหยุดไว้ ลู่อี้จ้องเขม็งไปที่ถังหมิงชง ถังหมิงชงตกตะลึงกับแววตาคู่นั้น เขารีบผละออกมาทันที ลู่อี้ทำเช่นนี้ไม่หยิ่งผยองไปหน่อยหรือไม่ไว้หน้ากันเลยหรืออย่างไร เราคุ้นเคยกันหรือลู่อี้ถามกลับด้วยสีหน้าเฉยเมยหากไม่มีเรื่องสำคัญก็หลีกทางให้ข้า ลู่อี้ เจ้าทำงานในศาลาว่าการหรือฟางโจวอวี่จำเสื้อผ้าที่ลู่อี้สวมใส่ได้ ลู่อี้ไม่สนใจตอบกลับ เขาเลือกที่จะเดินผ่านไป ดูท่าทีหยิ่งยโสของเขาสิไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนสักนิดยังคิดว่าตัวเองยังเป็นลู่อี้ที่มีความสามารถมากที่สุดของสำนักหรืออย่างไร ต้องสืบให้ได้ว่าเขาทำอะไรในศาลาว่าการ ไม่ใช่เรื่องยาก ลูกพี่ลูกน้องของข้าทำงานในศาลาว่าการเฉียนจงอวินกล่าวข้าจะไปถามเขาเอง ครืดครืด เสียงงานช่างไม้ดังขึ้นจากลานหน้าบ้าน ลู่อี้เร่งฝีเท้าเปิดประตูเข้าไปจ้องมองมู่ซือวี่ด้วยสีหน้าจริงจังก่อนจะผ่อนคลายลงในที่สุด มู่ซือวี่ดูเหมือนจะสังเกตเห็นบางสิ่งจึงเงยหน้าขึ้นกลับมาแล้วสินะข้ากำลังรอเจ้ากินอาหารเย็นอยู่เลย อันที่จริงเจ้าไม่จำเป็นต้องรอข้าลู่อี้ปิดประตูพวกเจ้ากินก่อนก็ได้ เจ้าเลิกงานตรงตามกำหนดไม่ใช่หรือหากไม่ไปกินเลี้ยงข้างนอก ก็คงกลับมาถึงบ้านทันเวลาทานอาหารเย็นต่อให้เจ้าไม่กลับมา เราก็รู้ว่าเจ้าไปกินเลี้ยงข้างนอก เช่นนั้นเราก็ไม่รอหรอก ระหว่างมื้ออาหารลู่อี้ได้พูดถึงเรื่องที่เขาเปลี่ยนสังกัด พรูด น้ำแกงถูกพ่นออกมาจากปาก ทุกคนบนโต๊ะอาหาร ลู่เซวินจ้องมองมู่ซืออวี่ด้วยแววตาเหยียดหยามเจ้าน่ารังเกียจถึงเพียงนี้เชียวหรือ พ่นสิ่งสกปรกเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร มู่ซืออวี่รีบกล่าวขอโทษข้าต้องขออภัยน้ำแกงร้อนไปหน่อยนะข้ารีบซดมากเกินไปก็เลยลืมเป่า ลู่อี้ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้นาง มู่ซืออวี่รับผ้าเช็ดหน้าไว้ขอบคุณมากข้าจะคืนให้หลังจากทำความสะอาดแล้ว เจ้าเก็บไว้เถอะข้ายังมีอีกมาก งานใหม่ทำงานยากหรือมู่ซือวี่วางผ้าเช็ดหน้าลงพลางเอ่ยถาม แต่ค่าตอบแทนสูงกว่า การทำงานจะไม่ต่างจากเดิมนัก หากมีคดีเสมียนก็ต้องทำการตรวจสอบทางการจะมีค่าเดินทางมอบให้อีก หากเป็นเช่นนั้นก็จงระวังตัวให้ดีอย่าเพิ่งเร่งรัดประสบความสำเร็จ เราเองอยู่อย่างมัธยัสถ์ได้อย่าโลภในสิ่งที่ไม่ควรเป็นของเราล่ะ พูดถึงอะไรของเจ้าเจ้าพูดราวกับพี่ชายของข้าจะได้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงแล้วยักยอกทรัพย์ลู่เซวินกล่าวด้วยความไม่ชอบใจผู้หญิงอย่างพวกเจ้าคิดว่าการทำงานในศาลาว่าการจะทรงอำนาจได้ถึงเพียงนั้นหรือ ข้าตักเตือนด้วยความห่วงใยไม่ได้หรือทำงานในฝ่ายราชทัณฑ์อันตรายมาก พี่ชายของเจ้ายังไม่แกร่งพอ หากเขาต้องทุกข์ทรมานล่ะครอบครัวเรายังต้องพึ่งพาเขานะ มู่ซือวิกล่าวด้วยใบหน้าแดงก่ำ พี่ชายของข้าเป็นเสมียนที่เคยออกล่าสัตว์มานานหลายปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเราทุกคนต่างมีกินมีใช้เพราะหยาดเหงื่อของเขา เช่นนั้นแล้วเจ้ายังต้องกังวลอะไรอีกลู่เซวินเอ่ยคิดว่ามู่ซืออวี่กังวลเกินเหตุ ลู่อี้มองเข้าไปในแววตาของนางราวกับรับรู้ได้ถึงบางสิ่งแววตาคู่นั้นเผยประกายมุ่งมั่นบางอย่าง มู่ซืออวี่ไม่เอ่ยอะไรอีกต่อไปเพราะยิ่งพูดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งสร้างความเข้าใจผิดมากเท่านั้นอย่างไรก็ตามตอนนี้เส้นทางชีวิตของลู่อี้ตรงตามต้นฉบับทุกประการแสดงว่าหนทางข้างหน้าของเขา ไม่ได้กันแล้วนางต้องหาทางเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทั้งหมดให้ได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ